สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเกม The Sims กัน จะเป็น The Sims free play เราก็จะมาบอกวิธีการที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ ตอนเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะมีเป็นแบบเนี่ยรูปหมาสัตว์เลี้ยงเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยที่ชี้ไปเห็นไหม เรานะคะก็ให้กดเข้าไป แต่คืออันนี้เราได้ซื้อไปแล้วไง กดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย ก็ถ้าสมมตินะกดเข้าไปในร้านสัตว์เลี้ยง เราก็ให้กดตรงเนี้ย เห็นไหม สมมตินะคะว่าถ้าเป็นร้านสัตว์เลี้ยงนะ พอเราซื้อใช่ป่ะเข้ามาอย่างนี้ แล้วเราจะเลี้ยงหมาก็เข้าไปที่ด็อกเนี่ย เลี้ยง แมวก็เนี้ย แล้วก็เลื่อนนะมันจะมีแมวเยอะแยะ แค่นี้นะคะ เราก็จะซื้อสัตว์ได้แล้ว นี่น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ ตัวสีส้ม เรากะจะเลี้ยงสักกี่ตัวดี เราก็ให้เราเลือกไปก่อนนะ ตื่นเต้นจังเลย จะได้เลี้ยงแมวแล้ว ดีใจอ่ะ และอีกอย่างนะคะ เราก็แบบสำหรับใครที่ อยากจะรู้วิธีการอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็บอกมานะ สำหรับเราเหรอ เราขอเลี้ยงเป็น ตัวไหนดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห อันนี้นะคะ จะเป็นแบบ แมวหุ่นยนต์เลยนะ Robot Cat ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ตัดสินใจได้แล้ว เราจะเลี้ยงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกัน นี่นะคะ ก็ใช้เพชร18นะ เราก็ ซื้อเนาะ เราจะซื้อให้คน นี้แล้วกัน แล้วก็กด yes นะคะ โอเค ไปดูแมวสุดที่รักของเรา เอ๊ะ แต่เราไม่ต้องตั้งชื่อเหรอ อ๋อ มันน่าจะมีชื่อของมันอยู่แล้วนะ ไหนลองเข้าไปดูนี่ไง สัตว์เลี้ยงน่ารักของเราออกมาแล้ว นี่นะคะกำลังเล่นอะไร นี่นะ เราจะมาเปลี่ยนชื่อนะ ก็ ขอใช้เป็นชื่อ ก็คือที่บ้านก็เลี้ยงแมวอยู่นะ สีคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ก็ ชื่อตามแมวแล้วกันนะ แมวที่บ้านนะคะ สีอย่างนี้เลย แต่ว่าตัวเล็กมากนะ ชื่อไข่หวาน อันนี้เราก็จะตั้งว่าไข่หวานเหมือนกัน นี่น้องไข่หวาน ไหนมากอดหน่อยดีกว่า อีเจ้าของอยู่ไหนยะ มากอดแมวใหม่หน่อยแล้ว มากอดไข่หวานดีกว่า ที่จริงแมวที่บ้านก็อย่างนี้นะ แต่ตัวเล็กมาก ยัง2 เดือนอยู่เลย อันนี้โตตัวใหญ่ นี่นะคะ กอดกัน น่ารักมากเลย เฮ้ย น่ารักจังเลย โอเค นะคะ เราก็ จะมาเล่นกันนิดหน่อย คืออันเนี้ย ไม่ใช่แค่แบบ ว้าย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ร้องด้วย เงี้ยว คือวันนี้นะคะ เราจะไม่ได้มาสอน การเลี้ยง วิธีการเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวนะจ๊ะ เราจะมาเล่นด้วย อันนี้นะเราก็ขอแนะนำตัวก่อน ตัวนี้ไอ้ผู้หญิงชุดเนี่ยมันชื่ออะไรนะลืมละ เดี๋ยวนะ ชื่อ โมนิซ่าแบ็กเตอร์นะจ๊ะ ส่วนตัวนี้นะชื่อซาร่า พอร์เตอร์ ตัวนี้ชื่อสกอตแบร์ อันนี้ฟิดดี้โมดี้ แต่ไปเราไปดูซาร่ากันก่อน นี่ซาร่า นี่นะคะก็คือจะเป็นบ้านของซาร่านะคะ ซาร่ากับ เดี๋ยว ซาร่ากับ วิสตี้ มูดี้นะคะ เราก็กะจะให้มีลูกกัน โอ้แต่ว่าเราก็ขอไม่ใช้ชื่อได้ไหม เปลี่ยนชื่อได้ไหม เดี๋ยว เรา แอะเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ <laughs> เปลี่ยนชื่อไง ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง นะคะ เราก็กะจะให้ซาร่านะได้มีลูกกับโมดี้ แต่ตอนนี้นะคะยังเป็น best friend กันอยู่ เราก็ต้องแบบ ทำความสนิทสนมไปเรื่อยๆนะ แต่ก็เหนื่อยมากแล้วอะ เหนื่อยมากที่จะ มีลูก จะอยากให้มีลูกกันเร็วๆนะ ต่อไปเราก็จะมาเลี้ยงหมากัน เราจะให้หมากับซาร่านะจ๊ะ ทั้งหมาทั้งแมวเลยดีกว่า เพราะว่าชอบแมวอะแต่ถ้ามีแมวอย่างเดียวชีวิตมันก็ไม่มีสีสันใช่ไหม โอ้ตัวนี้ไม่น่ารักอะไม่ชอบอะ เอา อย่าบอกนะว่ามีแค่ตัวเดียว อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็น่าจะดุนะอันนี้ก็ไม่ค่อยชอบ มันไม่มีหมาแบบเหมือนปอมตัวเล็กน่ารักน่ารักเลยเหรอ ว้ายฮัสกี้น่ารักจังเลย โอ้มีอยู่แค่นี้ไม่มีหมาตัวเล็กๆเลยเหรอ หมาใหญ่เลยแหละ ขอเป็นพันธุ์ ฮัสกี้ตัวนี้แหละ โอ้โห แพงเหมือนกัน แต่ก็เรารวย เรามีเงินเอาก็ให้ไปบ้านซาร่าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา อะไรลืมชื่ออีกแล้ว เอา ไอ้ดิดดี้อะไรนะ เอาฟิดดี้นะคะมาอยู่ด้วยแล้วต่อไปเราก็จะมาดูบ้านฟิดดี้กัน บ้านฟิดดี้นะก็จะเป็นบ้านเล็กๆอะ่ะคือจะเป็นบ้าน ฮะไม่ใช่ฉันจะพาไปบ้านฟิดดี้ตอนนี้เขาอยู่บ้านด้วยกันแต่ยังเป็น best friend กันอยู่นี่นะ ก็คือทุกคนน่าจะเคยเห็นใช่ไหม บ้านที่เราสร้างให้ตอนที่2ค่ะ ที่ยังไม่ปรับปรุงอะไรเนี่ยเพราะว่าจะให้ย้ายไปอยู่กับซาร่านะ ส่วนนี้นะจ๊ะก็ชื่อสกอตนั่นเองเดี๋ยวจะไปดูแนะนำบ้าน เอ้ย ชื่อสกอตแบร์ <laughs> นี่คือบ้านของเขานะคะก็ซื้อแบบ เป็นสำเร็จรูปออกมาเพราะขี้เกียจแต่ง อะไรก็จำไม่ค่อยได้หรอกตอนนี้บ้านก็ยังไม่พัฒนาการ ก็เพิ่งอยู่เลเวล7เองอะนะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเรียก นางเอกของเราที่เพิ่งซื้อแมวมา เดี๋ยวเราขอไปซื้อแมวมาซื้อหมาเพิ่มก่อนเลย เราจะ ให้ โมนิซ่าและจะเลี้ยงแมว2ตัว ดีไหม หรือจะเลี้ยง3ตัวดีอยากให้มันเลี้ยงเยอะๆโอ้ยร้านนี้ก็น่ารักดีนะ เอ้ยอยากได้อันนี้ด้วยแฮะ แต่อันนั้นให้ซาร่าดีกว่า แล้วเราก็จะขอซื้อตัวนี้อีกดีกว่า ให้โมนิซ่า เย่ต่อไปก็จะมาซื้อตัวนี้นะจ๊ะให้ซาร่า นี่นะจ๊ะ ส่วนอันนี้ซื้อให้ใครดีนะไม่ต้องหรอกเนาะ ซื้อให้สกอตหน่อยดีกว่า เราก็จะซื้อหมาให้สกอตนะรู้แล้วว่าจะเอาตัวไหนเลย ตัวนี้แหละโอเค ซื้อให้ อ้าว อ๋อนี่ไง เย้ต่อไปนะจ๊ะเราก็จะไปตั้งชื่อกันเลย ตั้งชื่อกัน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ๊ได้ยินเปล่าแบบ อ๋อ กำลังอัดอยู่เนาะ น้องแมวสองตัวนั่นไงวิ่งไปนู่นแล้ว น่ารักไหม
อืม
ตั้งชื่อไปว่าอะไรดี
จีจี้
ตั้งชื่อให้จีจี้ดีกว่าเนอะคุณแม่ตั้งให้ด้วย โอเคเปลี่ยนชื่อ ชื่อจีจี้นะ นี่น่ารัก อันนี้ก็เป็นแมวที่แบบว่าเคยเอามาเลี้ยงแค่วันเดียว <laughs> เป็นชื่อแมวจริงๆนะเนี่ย นี่ไง เนี่ยร้องแล้วแมวอ่ะ นี่ดูโฉมหน้าใกล้ๆซูมได้แค่นี้แหละ นอนแล้ว เดี๋ยวเราขอไปดูไข่หวานของเราก่อน ไข่หวานจ้า แม่หนูปวดขี้จังเลย แล้วแม่ไปอาบน้ำเลยหรือไงนะคะ แม่มากอดหนูหน่อยได้ไหมคะ แม่จ๋า ไอ้ลูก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  เฮ้ยหนูงอนแม่แล้วไม่เอาแล้วหนูจะวิ่งทั่วบ้าน ไว้มาจูบกันด้วย โอ้ my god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  เรายังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เพชรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมบ้านเราไม่มีกระบะทรายเหรอฮะ ปกติแมว เขาก็จะ อ๋อ มาจุบกัน โอเค ดีมาก เพสโตเหรอ ไหนละจ้าเพสโต นี่ไง ว้าว เฮ้ย มีกระต่ายด้วยอ่ะ จะซื้อกระต่ายไหม คือตัวเรานะคะ ก็เคย ชอบกระต่าย หรือจะให้ซาร่าเลี้ยงกระต่ายดี ให้ซาร่าเลี้ยงกระต่ายดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อ อาหารแมวก่อน อ๋อไม่ใช่อาหารแมว อันนี้มันเตียงแมว ใช่ไหม เตียงแมวก็อยู่ตรงไหนดี อยู่ในห้องอันนึงแล้วกัน นี่ แล้วก็จะซื้อมัน บะนี่ไง ว้าว ที่ของเล่นของน้องแมว อันนี้ให้เล่นนะลูก เอาไป เล่น นี่นะคะ จะมีของเล่นน้องแมวอยู่เต็มบ้านเลย ต้องมีอาหารด้วยสิ อาหารก็ให้อยู่ข้างๆเราเลย แมว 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 แคท แมว อันนี้ละกัน ไหนเราไปดูของที่เราซื้อใกล้ซิ นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันคืออะไร หนาว หูแมวกินปลาแซลมอนด้วยแฮะ อันนี้ก็เป็นอาหารกับน้ำนะจ๊ะ ไหนดูดิว่าแมวมันจะเล่นยังไง ทำไมไม่มีใครมาหาเลย ต่อไปเอาอันนี้นั่น จะมาดูปฏิกิริยาของหล่อน โอ้ยน่ารัก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาไม่ดูที่สัตว์เลี้ยงแล้วนะจ๊ะ เราจะมาสร้างบ้านอีกไหม รู้แล้ว EP นี้นะคะ episode นี้นะคะ เป็น episode แรกของเราใช่ไหม เราก็จะมาสร้างบ้านให้น้องแมวเลย เป็นแบบสถานที่เลี้ยงแมวนะคะ ขอเป็นแบบที่โล่งๆนะ จะเอาแบบเฟอร์นิเจอร์ด้วยไหม หรือจะเป็นพื้นหญ้า นะ เอาแบบเป็นพื้นหญ้าอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา ค่อย ขอไปดูข้างในกัน นี่โล่งๆแบบนี้แหละดีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปสร้างเองแล้วกันนะ โอเคนะจ๊ะ อันนี้ให้ใครมาอยู่ดีไหม ให้คนเลี้ยงแมวคนหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ เราก็จะสร้างเป็นอีแจ๋วเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา เอาให้แมวพอเดี๋ยวหมาค่อยสร้าง เอาคนนี้แหละ เอาชื่อเบ็ตตี้สกินเนอร์นะ ไม่เอาดีกว่า เอาแยม ไม่เอาชื่อ เอาอ้อย ยายอ้อย อ้อย อ้อยจัง ชื่อจริง ชื่ออ้อยอ้อยจัง นี่นะคะ เรียบร้อย ผิวสีเธอไม่ต้องขาวมาก ต่อไปนะคะ เราก็จะมา แต่งหน้าทำผมให้หล่อน เราก็จะเอา นี่ ให้เขาแก่หน่อยไหม โอ้หัวดำเนี่ย เราก็จะเลือกแบบเร็วๆนะคะ เพื่อที่จะ แจ๋ว ยายอ้อยต้องใส่ชุดที่มัน ไม่ว่าวิวเกินไป ชุดนี้แหละ มันเหมือนแบบ คนใช้ ไม่ใช่คนใช้สิจ๊ะ คนเลี้ยงแมว ไม่ต้องใส่รองเท้าบูทหรอกเธออะ ใส่รองเท้าแตะแค่นี้แหละ นี่นะคะ ได้มาแล้วอีแจ๋วเลี้ยงแมวของเรา เสร็จแล้วนะคะ อ้อยอ้อยจัง นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะมา ไปซื้อแมวซื้อหมากันนะ สักหลายตัว แต่ว่าจะไม่ให้ซ้ำกับที่พวกคนรวยเขาใช้แบบ ยายพวกซาร่าอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่เราก็จะมาเลือกแมวกันเลย โอ้ยอันนี้ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา เอ้ย หันหน้ามาสิลูก เฮ้ย บอกให้หันหน้ามา อันนี้มันเป็นแมวประหลาดอะ ไม่เอา